หญิงเจ้านะ หญิงจ้ะ พ่อลูกดก เออ พ่อลูกดก อี เจ๊แหลนไปไหนอะ โอ้ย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 ไหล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  ไหล หมาไหล น้ำอ้อยเอ้ย อ้อย ทำไมอ่ะแม่เรียกอ้อยไม่ได้เลยจะต้องวิ่งไปสกัดดาวรุ่งเข้าไว้อ้อย เดินมารับหญิงอ้อยก่อน ไปไปรับอ้อยกันกาแฟไปเร็ว ไปเร็วไปรับอ้อยไป นี่ เอา เปิดตู้ไม่ได้ อือหือจะไปรับอ้อย
อันอันนี้ไปรับเขาหรือว่าไป
รับหญิงอ้อยก่อน เอ้าเฮียกัด กุญแจอยู่นี่ อ้อยเอ้ย อ้อย เอ้าโอ้ยนึกว่ายังอยู่บนรถ โอ้ มาเร็วมาเร็วไปหลังบ้านไปเร็ว ไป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  ไปละ ใบเบรกอะไรที่เก้ากาแฟ เฮียกัด ตื่นแต่เช้าเลยนะเฮียกัดตื่นแต่เช้าเลยนะนี่ ไปไปบ้าน เออไป ไปนั่นอ้อยขึ้นไปหาพ่อแล้วไปเฮียไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว โอ้โอ้โอ้ โอ้โหมาถึงเขาก็ขึ้นตักเลยเชียว มาถึงก็ขึ้นตักเลยนะ ฮ่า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 ดูรอยยิ้มเธอสิ เป็นแต่ยาน อืม อืม ยังไงยังไงอะ โอ้ยหาว ยังไม่หายง่วง นั่นเจแม่มาละ สายกลางอยู่ข้างหลังนะเธอ นี่ ไปเดี๋ยวไปนากันดีกว่า